สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อเชียงยาพาเลาะ มื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางจากอิสราเอลเลยครับ เมืองอิสราเอลพุ่นล่ะครับส่งมาให้เป็นเลขหลานครับ เลขหลานชายเนาะเลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ เพิ่นก็ได้ส่งมาให้เป็นตัวเลข ครับ เพิ่นก็อยู่ไกลเนาะอยู่ไกลกว่ากันเนาะ ทางโทรศัพท์เพิ่นก็บ่ค่อยสะดวกปานใด เพิ่นก็เลยส่งมา ครับ อันนี้เป็นชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุดงวดวันที่ สิบหกมีนาหกหกครับ ครับเอามายืนยันครับ ชุดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะครับ ชุดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเจ็ดสาม ครับ ชุดที่แล้วเพิ่นเข้าเจ็ดสามอยู่ครับ เพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆแหละครับแนวทางของเพิ่นเข้ามาเรื่อยๆเนาะ เขาบ่เคยพลาดจักเที่ยหรอกครับ อันนี้เลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ครับนี่เป็นชุดที่แรกเพิ่นเข้าเจ็ดสาม คันว่าเขาทั้งบนทั้งล่างมันก็มันก็ ออกเจ็ดสามอย่างเดียวเนาะ ครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทาง อิสราเอลครับแนวทางของหลาน ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นตัวเลขที่หลานส่งมาให้ครับ หลานส่งมาให้เป็นเลข งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกครับ เมืองอิสราเอลเนาะ เลขหลานชายครับอันนี้เลขหลานชายเมืองอิสราเอลเพิ่นส่งมาให้ สดๆร้อนๆนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายน หกหก ครับ มีเลขตัวใดแน่เฮาก็สิได้เข้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับ เลขหลานชายเมืองอิสราเอลครับ เลขก็มีเลข สามตัวเพิ่นให้มา ก็ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปด สองห้าแปด สองห้าแปด สองเก้าเจ็ดครับเลขสามตัว เลขสามตัว ครับเลขสามตัวให้มากก็มีสอง สองเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดเพิ่นวงกลมมาให้เนาะครับเนาะเพิ่นวงกลมมาให้ก็ สอง ห้าแปดเพิ่นวงกลมมาให้ก็สองห้าแปดเนาะครับเนาะ เลขของเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับเลขของเมืองอิสราเอลเนาะ อันนี้เป็นเลขเมือง เมืองอิสราเอลครับ ชุดนี้เพิ่นให้ เพิ่นชุดนี้เพิ่นให้ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ไปทั้งบนทั้งล่าง ครับก็ยังบ่ทันได้ เน้นมาหรอกครับเพิ่นก็ให้ขีดแต่ว่าเป็นตัวรองตัวหยังมาซื่อๆครับ เลข สองตัวมันจับคู่มาให้ก็ หนึ่งสองสามสี่ สิบสองตัวครับ บ่หลายครับสิบสองตัวสิบสองคู่เนาะ สิบสองคู่เพิ่นก็ให้มาสิบสองคู่ เพิ่นก็ให้มาก็ มีสามหก แปดสามแปดสอง แปดเจ็ด สองสี่ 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 สองสามสองสี่สองสาม สองสี่สองสามหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด แปด สี่ศูนย์ครับสี่ศูนย์ครับสี่ศูนย์ห้าสามสองหก เก้าเจ็ดครับเพิ่นให้มาสิบสอง สิบสองคู่ สี่สาม หนึ่งสองสามสี่สามสิบสองสิบสองคู่เนาะเพิ่นให้มาสิบสองคู่ครับ ครับอันนี้ไป ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่ก็เป็นจุดของ เมืองอิสราเอลครับเมืองอิสราเอลเพิ่นก็ให้ ซุมมันฉีดมาให้นี่ก็สิเป็นตัวรองนะครับรองไว้แปดสองมีแปด ตัวรองเนาะมีแปดสอง สองสี่ สองสี่สองสาม หนึ่งแปดครับเลขเมืองอิสราเอลครับเพิ่นไทย ครับ ก็ลองไปหาจับเบิ้งครับลอตเตอรี่เนาะ เพื่อนมีเหลือ หรือมันก็สิมีเรียกครับ ครับ ลอตเตอรี่หาเลาะเบิ้งครับ นำตลาดตะลี่ ลองลองจับเบิ้งลอตเตอรี่ครับ ครับเลขเมืองอิสราเอลเนาะ สามตัว ชุดนี้เพิ่นก็เป็นพระเอกมากครับเป็นพระเอกมากเป็นวงกลมใหม่ครับครับ วงกลมมาก งวดวันที่สิบหกมีนาเนี่ยครับสิบหกมีนา ครับ งวดนี้ก็ งวดนี้ก็หนึ่ง หนึ่งเมษาครับหนึ่งเมษาเนาะงวดนี้ เป็นงวดของประจำวันที่หนึ่งเมษาครับ วันที่หนึ่งเมษา เลขตัวนี้ เพิ่นให้ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ บนล่าง ไปเลยครับ ไปทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบ่มีเลขวิ่งให้ครับเลขวิ่งเพิ่นบ่มีเพิ่นเข้ามาจังซี่ตลอดนะครับ แต่ว่าเลขของเพิ่นก็เข้าลางเที่ยมันเข้าสามตัวครับ อันนี้ก็ถือว่า เอฟ ซี ผู้ใดติดตามเชียงยาใหม่ๆก็เพิ่งสิได้เห็นเนาะครับ เชียงยาก็เพิ่งได้เปิด ช่องแล้วครับ เชียงยาพาเลาะตะกี้ก็เลาะเล่นอยู่นำ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ไปนั่นแหละครับหาเลาะเล่นอยู่ ผู้ใดได้เบิ่งใน ติ๊กต็อก ก็สิเห็นผมอยู่เนาะ อันนี้ผมก็สิใส่ชื่อใหม่ ครับ อันนี้ใน TikTok ก็มีครับ TikTok YouTube Short ผมก็ลงเรื่อยอยู่ครับ YouTube Short ครับ อันนี้ผมก็ได้มาเปิดช่องเป็น YouTube เป็น YouTube ใหม่ๆครับก็ ซอยติดตามกันไปนะครับเนาะครับเพิ่งได้เปิดช่องใหม่ คอยเบิ่งคอยแย่งกันไป นะครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆสู่ไปนำกันเรื่อยๆแหละครับ ครับ ผมก็สิสู่ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะหาแนวทางตัวดีๆ ของอาจารย์เด็ดๆมาให้เบิ่งนะครับครับ อันใดดีอันใดเด่นผมก็สิหามาให้ครับ ในป่าในโคกในดงผมก็สิไปหามาให้ ครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็เบิ่งติดตามเชียงยาก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่เป็นกำลังแรงใจเชียงยา ครับ ครับสุดท้ายนี้เชียงยาก็บ่มีหยังหลาย ก็สิ ขออำลาพี่อำลาน้องไปทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง สู่ผู้สู่คน โรคร้ายอย่ามีครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ